สวัสดีครับ KCTV ครับคนทุนน้อยน้อยครับทำกันเลยครับวิดีโอนี้ครับนี่พามาเบิ่งคอกงัวห่างๆครับงัวมันก็กำลังกินหญ้าครับฟางมองมองหาแนวกินนี่ก็บ่ได้พิเศษวิโสดีเด้หยังได้ครับนี่เอา ใหม่เก่าๆลำเฮ็ดครับนี่งัวซุมื้อนี้ครับนี่มันก็กินหญ้าครับยามนี้อันเขาเจ้าบ่ให้ปล่อยงัวครับก็เลย มาเบิ่งอันนี่ครับนี่ โอ้ครับนี่ นี่ก็คอกงัวครับคอกงัว ห่างๆได้ครับไปลมพัดมาก็ปลิวแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังเลี้ยงงัวได้อยู่กับงัวมันกินหญ้ากินเฟี้ยงดีดีครับนี่ นี่ครับน้ำมันนี่ครับโอ้คักแน่ครับ อันนี้ก็เป็นทางเขามันครับเปิดทางเขาไว้เดี๋ยวจะมุดเข้าไปจักหน่อย นี่ครับนี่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 โอ้อันนี้ก็เป็นปุ๋ยได้ครับนี่เป็นปุ๋ยอย่างดีได้ครับนี่เพิ่นสิเอาไปใส่หน้าใส่หยังครับนี่อันนี้ไป กับบ่ได้เฮ็ดอันดีบ่ได้กะ เป็นอัน ไม้ยูคาเก่าๆแล้วครับนี่ แต่ว่าก็เลี้ยงงัวไว้หลายตัวครับนี่ เลี้ยงงัวซุนี้บ่ได้ปล่อยครับเพิ่นบ่ให้ปล่อยแล้วยามนี้ครับนี่ นี่เลยเด้อครับเด้อมาเบิ่งงัวซอยกันครับนี่นี่ก็ให้ ให้น้ำครับนี่ก็ให้น้ำให้น้ำงัวกินครับ เอ่อมีซ้ำนี่แหละครับนี่ งัวซุนี้มันก็กินหญ้าอยู่นี่ราคาก็ จังสี่ล่ะครับบ่ได้เฮ็ดกอกดีปานใดก็แต่ก็เลี้ยงได้อยู่ครับนี่แต่ว่ามันสิแล่นมาต่ำผมนี่ครับบัดนี้มันบ่ต่ำดอกว่า ก็สิออกไปซะเกินครับไปสิออกไปซะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมันสินั่น อันนี้งัวครับงัวอยู่บ้านผมนี่แหละครับอันของพี่น้องทางกันเดียวนี่แหละครับ งัวหลายตัวครับเจ้าเดียวเนี่ยครับนี่เพิ่นมีงัวหลายหลายครับเพิ่นรวยรวยครับ สำหรับผมนี่เออ สำหรับผมนี่เพิ่นเขาเจ้าก็มีเงินแล้วว่าเขาเจ้าจะมีงัวหลายปานนี้นะครับเนาะ นี่เจ้าของเพิ่นเขาเจ้ากำลังเก็บหมากใหม่หมากไหลอยู่ครับนี่
ไม่
ผู้งามงามครับเจ้าของเพิ่นครับนี่หมากอีหยังบ่ครับนี่
ม่วงหาวค่ะ
มะม่วงหาวบ่
มะนาวโห่
ม่วงหาวมะนาวโห มาเก็บหมากใหม่เพิ่นเสยล่ะครับ
ไม่มีงานนี่พากันตอนต้นไม้ ต้นส้ม
เขาเจ้า ขางคอกงัวเขาเจ้านี่เป็นอัน
อันนี้ไลฟ์หมดเลยค่ะ
อันนี้เขาเจ้าก็ตอนไว้ครับ
ไม่มีเลย
เขาเจ้าก็ตอนไว้งัวก็อยู่นี่แหละครับนี่บ้านนี้มันมาเนี่ยกินบ่ละ นี่มางัว มาบ่ได้ปล่อยครับ มาบ่ได้บ่ได้พามาเบิ่งเจ้าของสวนบ่ได้พามาเบิ่งหมากกันมะม่วงหาวมาห้าวโหแล้วก็พามาเบิ่งงัวซุมนี้แหละครับนี่ มันหิวครับงัวซุมนี้ครับ กินเฟี้ยงกินน้ำกินเฟี้ยงกินน้ำครับเพิ่งนี้เพิ่นบ่ให้ปล่อยครับ เบิ่งงัวซื่อๆครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งงัวงามครับ
โลน่าจะอยู่
นี่ครับงัว แต่งัวมันลึงๆครับนี่ ตัวนี้นี่บ่ได้สนตะพายครับนี่แต่ว่าซุมมื้อนี้แม่มันนี่ สนหมดแล้วครับนี่ โอ้หูหูคาแข้งครับงัวซุมนี้ครับนี่ โอ้หูคาแข้งเลย นี่งัวงัวแม่งัวเถิกนี่
น้องชอบเล่นค่ะตัวนั้นอ่ะ
อื ม
ระวัง
นี่มันต่ำกันนะงัวซุมนี้ครับงัวบ้านบ้านเฮานี่แหละครับมันกินเฟี้ยงครับ นี่ก็กองเฟี้ยงเพิ่นครับเฟี้ยงเพิ่นนั่นหอยไว้นั่นแหละอัน โล่งเฟี้ยงเพิ่นครับ อยู่ตามภาษาไปครับนี่ห่วยเหี่ยวโซ่อีกบัดนี้ คักแต่ว่า สำหรับวิดีโอนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมกับ KCTV ครับคนทุนน้อยหน่อยครับพามาเบิ่งงัวครับเด้อเขาเจ้าเก็บหมากใหม่หมากไหลพร้อมครับ